สวัสดีครับทุกคนผมชื่อหนึ่งนะครับนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญครับตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 24 นาทีอยู่ที่สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาครับเรื่องสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาจะเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแต่งเนี่ยลองไปศึกษาหาข้อมูลกันดูนะครับแต่วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดูว่าสถานที่จริงๆมันเป็นยังไงครับ แล้วก็วันนี้มี2สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท้องฟ้ารอบนอกจะปิดหมดเลยครับจะเป็นคล้ายๆหมอกอะครับไกลๆเห็นไหมครับ แล้วก็น้ำเนี่ยนิ่งมากๆครับแต่จริงๆไม่มีอะไรนะครับเรือวิ่งตามปกติแต่แค่ว่าสถานที่ ท้องฟ้าหรือว่าทะเลเนี่ยจะไม่เหมือนที่อื่นครับเพราะว่าอยู่ในวงแหวนแอตแลนติกครับนี่ครับน้ำนิ่งมากๆครับนี่ที่คลื่นที่กระจายออกไปเป็นคลื่นจากเรือนะครับ แดดตอน1 ทุ่มครับยังกับ5 โมงเย็นครับ นี่ดูครับน้ำนิ่งมากๆคือจริงๆเนี่ยในสามเหลี่ยมเรือวิ่งกันปกตินะครับแต่ว่า พวกท้องฟ้าหรือว่ากระแสน้ำจะไม่เหมือนที่อื่นครับเนี่ยครับไม่รู้ทำไมเวลาน้ำนิ่งทีไรกัปตันจะชอบลดความเร็วเหมือนลำก่อนก็เหมือนกันครับที่เจอน้ำนิ่งครับคลิปที่ผมเคยถ่ายไป เรือก็จะลดความเร็วแบบนี้ครับลมแทบจะไม่กระดิกเลยลมที่กระทบตัวก็เกิดจากการวิ่งของเรือนะครับไม่ใช่ลมทะเล